ทดสอบทดสอบหนึ่งสอง การแสดงที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ
นี่เป็นการแสดงสิงโตค่ายกลนะคะ เมื่อสักครู่นี้ขออภัยมีการนำชุดชุดนี้มาเป็นพิเศษ เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์กับพี่น้องประชาชนไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน ขอเสียงเฮดังๆเลยค่ะ ตอนนี้สิงโตกำลังทำความคารวะเจ้านะคะ แล้วก็แสดงความเคารพผู้ชมทุกๆท่านค่ะ นี่เป็นการแสดงสิงโตค่ายกลค่ะ สิงโตจะต้องฝ่าอุปสรรคขวากน้ำที่มีค่ายต่างๆเพื่อกีดกัน สิงโตจะสามารถไปพิชิตนำของมงคลดอกไม้มงคลเพื่อมาอวยพรแก่พี่น้องประชาชนได้หรือไม่ ขอเสียงดังๆกองเชียร์มาเลยค่ะ
อุปกรณ์ประกอบการแสดงที่ท่านเห็นอยู่นะครับเปรียบเปรียบเสมือนกับ ภูเขา ขวากน้ำและอุปสรรค ตรงช่องว่างก็เหมือนกับแม่น้ำหรือว่าทะเล ที่สิงโตจะต้องเดินทางข้ามไปให้ได้ท่านสังเกตดูนะครับว่า อุปกรณ์ที่วางอยู่นั้นไม่ได้ต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับจะมีส่วนที่ขาดหายไปเปรียบเสมือนกับเส้นทางชีวิตของเราที่จะต้องพบเจอกับอุปสรรคแล้วเราจะต้องหาวิธีข้ามอุปสรรคนั้นไปให้ได้ และการแสดงสิงโตที่ท่านทราบนะครับมักจะเป็นการแสดงในงานมงคลต่างๆของคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีน ตอนนี้สิงโตกำลังหาวิธีหาทางที่จะขึ้น จากตีนเขาขึ้นไปสู่บนยอดเขา แล้วก็ข้ามภูเขาลูกแล้วลูกเล่า ข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง นำดอกไม้มงคลมารับประทานแล้วจะได้มอบให้กับ ผู้ชมที่มาชมในวันนี้ ตอนนี้กำลังหาทางขึ้นอยู่นะครับ สิงโตเป็นสัตว์ฉลาดนะครับ เพราะนั้นเวลาที่จะไปไหนเนี่ยจะต้องมองซ้ายมองขวา ดูว่าจะมี ศัตรูผู้ที่จะทำอันตรายหรือว่าเกิดความผิดพลาดเกิดอันตรายได้หรือเปล่านะครับ เพราะนั้นจะต้องมองซ้ายมองขวาเมื่อสักครู่นี้ก็เดินรอบโต๊ะซึ่งเหมือนกับทาง ที่จะขึ้นภูเขานะครับ ดูว่าจะขึ้นทางไหนดี เรามาดูด้วยกันนะครับว่าสิงโตจะขึ้นยังไง กำลังหาวิธีอยู่ มีอุปกรณ์เสริม อึ๊บอ่า อ้าวขึ้นได้แล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ด่านที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปก็จะเป็นด่านที่สอง ก่อนที่จะผ่านด่านที่สองก็จะต้องสำรวจเส้นทางก่อนมองซ้ายมองขวา มองดูว่าในระหว่างที่เรากำลังจะก้าวข้ามไปนั้น จะมีสัตว์ร้ายอื่นๆมาทำอันตรายเราได้หรือไม่ อ่ะมาดูทางนี้สิ ปลอดภัยหรือเปล่า หรือจะอ้อมไปทางนี้ดี หรือจะลงแล้วก็อ้อมไปทางนี้แต่เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรที่จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราข้ามไปได้หรือไม่ ฮึบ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 เอาใจช่วยนะครับฮึบฮึบเอ้ย การก้าวการเดินการมาการไปของสิงโตเนื่องจากว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาด แล้วก็เป็นเทพเจ้าอยู่ในร่างของสิงโตนะครับ สิงโตนั้นเป็นโอรสของเทพเจ้ามังกร เพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปเวลาที่จะก้าวที่จะเดินก็จะต้อง สำรวจเส้นทางเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับตนเอง ด่านสองผ่านต่อไปเป็นด่านที่สาม เกือบแล้วครับเกือบถึงเกือบถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ผ่านด่านที่สามด่านที่สี่มาเป็นที่เรียบร้อย มาช่วยกันลุ้นและเอาใจช่วยสิงโตนะครับว่าจะเก็บดอกไม้มงคลนี้ได้ยังไง อ้าวขาสั่นขาสั่นแล้วขาสั่นแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โอ้โห แบบนี้เรียกท่าไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าครับ ได้แล้วนะครับได้ดอกไม้มงคลแล้ว ได้ดอกไม้มงคลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า แล้วสิงโตกินอาหารหรือเปล่าคำตอบก็คือกินนะครับแต่ว่าจะกิน จะกินพืชกินผักแล้วก็กินดอกไม้ที่เป็นมงคลนะครับตอนนี้กำลังกินดอกไม้มงคล เพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับตนเอง อ๋อยังไม่กินนะครับเอาไว้ก่อน อ้าวรวยรวยรวย หลังจากที่กินดอกไม้มงคลเสร็จก็โปรยดอกไม้มงคลให้กับผู้ที่มาชมในวันนี้นะครับ ฮึบอ่า คำนับท่านผู้ชมครั้งที่หนึ่ง คำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สาม ครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงลูกหลานชาวขอนแก่นด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
งดงามมากเลยค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะสมศักดิ์ศรีของการเซอร์ไพรส์ที่ป๋าฮิมคุณอมรพงษ์กุลตั้งใจชุดนี้มาโชว์ทุกท่าน สิงโตกลค่ะ